อ้าวแพท เพิ่งเลิกเรียนเหรอ
เออดิโคตรง่วงเลยวันเนี้ย เฮ้ย ขอกินคำหนึ่งได้ปะ
อะไร ไม่ให้
โอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
งั้น เล่นเกมก่อนถึงจะให้กิน
เกมอะไรว่ามาเลย
ร้องเพลงที่มีคำว่า หวานละกันถึงจะให้กิน
ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป ตอบถูกแล้วเอามาเลย
เฮ้ย ง่ายไปขออีกคำดิ
ให้คำอะไรกะ
กินแล้วกัน เออค่อยยากหน่อย
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บถูกแล้วเอามา
เพลงอะไรของแกวะ
ก็กินจุ๊บจิ๊บไงไม่เคยฟังเหรอโบราณอีกแล้วเอามาเลยเควิน
เฮ้ยเดี๋ยวขออีกคำดิ
วิไม่เอาแล้ว อาทิตย์หน้า ฉันต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วนะ แค่นี้ก็ให้ไม่ได้เหรอวะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับตรงไหนเลย
งั้นฉันจะไปบอกไอ้คิรันเรื่องความลับของแก
ฮะ ความลับอะไรไม่มี
แกชอบฉันใช่ไหม
อะไรของแกอะไรของแกอะ
เรียบร้อย
โหยแพท
ขอบคุณนะคะคุณเควินไปแล้วนะบ๊ายบาย
เพิ่งจะรู้ตัว ก็ตอนโดนขโมยหัวใจไปแล้ว